เรียบร้อยแล้วนะคะ
เชิญเลยครับ
กราบนะคะในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านวิเชียรจันทรโน
จังหวัดเราเอง ได้มีการ ปฏิบัติตามนโยบายของทางคนแรงงานต่างด้าวนะครับมีการ conference มาสำหรับ จังหวัดตรวจสอบมาขอทราบมาตรการในการ ป้องกันโควิด -19 สำหรับแรงงานเหล่านี้แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเรียกว่าป่วยไม่นานแล้วก็เสียชีวิตเลยเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องดูแล ตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วผมคิดว่าทาง
สักคนหนึ่ง แล้วไอ้อย่างที่อุดรใช่ไหมอะไรกะทิมาลงเนี่ยสุดท้ายก็หลอกกัน ขอสักคนหนึ่งมันทำให้ชาวบ้าน
เราก็
เขียน
เราโอ้โหดูแลแกมาจนเกิน10 ปีแล้วที่ให้เลือด
ไม่เป็นไร
แล้วแก
เราเขียนชื่อนะ
ได้ใจแกเขียนเอง
เขียนเลยเขียนเลย
นี่นะ
ไปหาใบเพิ่งมาเหมือนกัน
ต้องประธาน คณะกรรมการ แล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการสมาชิก บาทผู้จักบ่ ย่านบ่ ย่านนี้จะบ่ให้ตายผู้บ่ ถ้าบ่ ย่านบ่อยาก
ผู้เฒ่าปัญหามา
ฉีดก็คือ ที่โรงพยาบาล
มานก่อนตายโควิดเนาะเห็นเขาไหมเอาท่อใส่โอ้ยลงยางเลย มัน อ๋อก็อย่างนั้นนะ
กำลัง
แล้วนี้ทำอาชีพอะไรล่ะ
ที่ทราบคือแอสตราที่ จะมายังไม่ได้รับรายงานว่าจะมาเมื่อไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เรามีก็เฉพาะชิโนแวคครับเราก็มีจำนวนไม่มากชิโนแวคเราได้รับจัดสรรมา รอบแรกนี้ก็จำนวนไม่เท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นก็กระจายกันไป แต่เราก็คาดว่าจริงๆแล้ว แอสตราตามกำหนดเดิมเนี่ยจะมาในวันที่1 มิถุนายนแต่ฟังตามข่าวนี้ก็อาจจะยังไม่มาอาจจะต้องเลื่อนไปอีกเพราะฉะนั้นก็ ให้พี่น้องช่วยตามข่าวตอนนี้เราก็รอการจัดสรรจากกระทรวงสาธารณสุขมาครับเราเองก็เรียกร้องไปหลายครั้งเราก็เข้าใจว่า กระทรวงสาธารณสุขเองก็มีวัคซีนจำกัดก็พยายามจัดสรรมาอยู่ครับ
หมายความว่ากลุ่มเสี่ยง60 ปีขึ้นไปและ7กลุ่มนี้ยังต้อง หยุดไว้ก่อนนะครับ
รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้มีแต่เพียงข่าวว่าแอสตรายังไม่เข้ามาแต่ยังไม่ได้รับแจ้งเป็นทางการครับ
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังฉีดไปประมาณเท่าไหร่ครับของ
ฉีดไปประมาณสัก 50,000 โดสได้แล้วนะ50,000นะในกลุ่มของที่เริ่มฉีดตั้งแต่ล็อตแรกบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เริ่มฉีด บุคลากรทางการแพทย์อีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่19แล้วก็เริ่มฉีด บุคคลทั่วไปวันที่24นะฮะ ตอนนี้ผมคิดว่าอยู่แต่ประมาณสัก50,000 รายแล้วครับ